ดีต้อนรับเข้าสู่มหกรรมไลฟ์สด น่าจะต้องขายาวแล้วล่ะดูทรง มาแล้ว สวัสดีครับเอื้อย สวัสดีเอื้อยนำเด้อครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ มาถึงก็ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยครับ ก็กินข้าวอะไรเสร็จก็เลย ตรงไหนดีเนาะ เซาเมื่อยแล้วติ ยังเซาเมื่อยบ่ได้เลยครับเอื้อย เพราะว่ามีงานเนาะ งานเยอะเลยครับ ได้สมุนไพรแล้วก็ได้ต้นไม้มาเนาะ เดี๋ยวต้องทำต้นไม้ให้เสร็จก่อนครับ น่าจะนอนสักเที่ยงคืนครับคืนนี้ ถ้าเสร็จเร็วก็อาจจะได้นอนเร็วเนาะ ได้มาเยอะเลยครับ มา วันนี้สองบ้านเลยมา มันไปอะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มหกรรมไลฟ์สด สวัสดีครับผม เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันหรือยังครับผม ทำไปนำเมาส์กับ FC ไปนำจ้าครับผม ก็ นี่เลยครับงานแรก เดี๋ยวผมไปใส่กางเกงขายาวก่อน รู้สึกว่า มีแมงอะไรไม่รู้ ใส่ขายาวแป๊บหนึ่ง แบบนี้โอเค มาบาดที่ได้แล้ว งานแรกเลยครับก็ ล้างโสมก่อนวันนี้ ได้โสมมา ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามืดก่อน แล้วก็ต้นเขาเฉาแล้วเนาะ วันนี้ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก่อน ผมยกมาให้ดู นี่เลยครับ ทั้งถุงนี้ใช่หมดเลย อันนี้เป็นโสมไทยนะครับประมาณ7ชุดเนาะน่าจะ ได้ไม่ครบกันนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่มัดจำไว้แล้วก็เดี๋ยวให้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้ต้นพันธุ์หลายๆอย่างมาด้วย อันนี้ข่าหอมเลยครับเดี๋ยว จะทำให้รับชมนะครับพรุ่งนี้ ข่าหอม แต่ก่อนเขาเยอะมากแต่ตอนนี้ หาได้แค่4ต้นเองเดี๋ยวเอาไปทำต้นพันธุ์ เอาไปปลูกต่อ สวัสดีครับสวัสดีคุณลิซ่าซับด้วยครับผม มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเปิด เพิ่มแสงขึ้นอีกนิดนึงเนาะ สวัสดีคุณนิซ่าซับด้วยครับ สวัสดีรอบบ่ายๆ ไม่บ่ายแล้วนะครับ จะดึกแล้วเนาะ นี่ก็ นี่เลย แกะแล้วก็ไปแช่น้ำก่อน ข้างในก็จะเป็นโสมชบานะครับ ที่โพสต์ลงไปเนาะ อันนี้ก็คือโสมชบา นี่เลยครับ เป็นหัวแบบนี้ โสมชบา จะเป็นหัวลักษณะดิ่ง อันนี้โสมชบาดอกแดงนะครับ ก็พอมี สรรพคุณอยู่นะครับ ถ้าแก่จะจัดก็จะเป็นดอกเหลืองๆวันนี้เราไปไม่ถึงนะครับ ถ้าดอกเหลืองต้องข้ามเขาไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ไม่ไหวนะครับ เดินไม่ไหว ที่มือก็จะเป็นโสมไทยเดี๋ยวแกะมาให้ดู เป็นยาคลายเส้นได้ดีมากๆครับตอนนี้ แล้วก็จะเอามาทำ ต้นพันธุ์ด้วย จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์เขา หาเจอ ได้น้อยขึ้นทุกวันเนาะตอนนี้ นี่เลยครับเป็นโสมไทย ต้นของเขาเฉาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้รับชมเนาะ ปกติเขาจะไม่เฉาเร็วขนาดนี้นะ จริงๆส่วนมากแต่ละปีก็ กว่าเขาจะเฉาก็ ประมาณธันวานะ ประมาณพฤศจิกาธันวา อันนี้ก็เฉาแล้ว เฉาก็คือต้นเขาเริ่มเหี่ยวนะครับ ต้นเหี่ยวแล้วก็ช่วงหน้านี้แหละครับ ก็หัวเขาจะเป็น ฤทธิ์ยาได้ดีมาก แต่ว่าข้อเสียของหน้านี้ก็คือ มันหายากนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะไม่ค่อยเด่น ถ้าช่วงที่เขากำลังงามๆเนี่ย เรามองไปเราจะเห็นดอกเขา มองเห็นตั้งแต่ไกลเลย อันนี้โสมไทยนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ อายุประมาณน่าจะสัก12 ปีได้ครับตัวนี้12 ถึง 15 ปีเนาะ อันนี้ก็โสมไทยโสมไทยทั้งหมดเลยครับที่มือ ก็เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ โสมไทยทั้งหมดเลย นี่ก็โสมไทย นี่ก็โสมไทย อายุพอๆกันนะครับ นี่เลย ข้างในนี้ก็จะเป็นโสมชบา ก็จะ ตัวยาคลายเส้นก็จะมีอยู่5ตัวนะครับ มีโสมไทยกับโสมชบาเป็นหลักเนาะ อันนี้โสมชบา อันนี้โสมไทยนะครับ ทางนี้แช่ลงไปก่อน เดี๋ยวต้องล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงนะครับ อันนี้ไปแบ่งเพื่อนๆพี่ๆเขา มีคนจองหมดแล้วนะครับ ของ เขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าจะเอาตัวที่แก่ๆเนี่ย หาไม่ได้ หายากนิดนึงนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเจอประมาณนี้ นี่เลยครับ เจอทั่วไปก็จะประมาณนี้ อันนี้รีบไปหน่อยก็เลยตัดหัวเขาขาด หัวเขาขาด เขาชอบเกิดอยู่ตามซอกหิน ประมาณนั้น เนี่ยทั่วไปก็จะ ถ้าอยากได้หัวใหญ่ๆ อย่างที่ยกให้ดูเนี่ย คนละขนาดเลยนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ 2-3 ปีนะครับ ฝั่งนี้ 2-3 ปี อันนี้ก็ 10 ขึ้นครับ ประมาณคร่าวๆจากสายตาก็ประมาณ 12-15 ปีเนาะ ฝั่งนี้ ถ้าอยากได้หัวแก่ๆแบบนี้ก็ต้องขึ้นไปสูงหน่อยครับ ก็เลย ต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เทือกเขาที่ให้ดูเนี่ยมีอยู่ 16 ลูกครับ เป็นเทือกเขามีทั้งหมด 16 ลูกเขาตรงนั้น แล้วก็นี่เลย บัวบกโคกนะครับ แบกจนหลังเนี่ย <laughs> แบกจนหลังขดหลังแข็งนะครับ ดู เนี่ยมีไอ้นี่ตัวเดียวเลย <laughs> ที่ทำพิษกว่าเพื่อนเลย ตัวนี้แหละ เดี๋ยวยกมาให้ดูครับ อยู่ในกระเป๋า <laughs> นี่เลย ตัวนี้ตัวเดียว